ตำนานความเชื่อ นกแสก ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย แสงไฟข้างหน้านั่นไงล่ะ เข้าไปจอดเลย อ้าว เข้ามาเข้ามา สวัสดีจ้ะป้า นี่เพื่อนหนูจ้ะ ถิงถิง ชาลอต แล้วก็จอจี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
อ๋อจ้ะเข้ามาก่อน โอ้ยมากันแล้วเหรอ เข้ามา ถึงสะดึกเชียวไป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 ดูที่หลับที่นอนกัน เฮ้ย ห้องอยู่สบายนะเนี่ย ดูสิ วิวสวยมากเลย ฮะ นกอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย ฉันว่ามันดูเท่ดีอ่ะ เป็นพวกนกฮูกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า อ้ายอ้ายไอ้นกผีอ้ายออกไป ไป ไปให้พ้น เอ้า ทำไมเรียกนกผีล่ะ มันก็น่ารักดีนะ นั่นสิ ฉันก็สงสัยเหมือนกัน ลองไปถามป้าดูนะ ไปสิ โอ้ยมันน่ากลัวจริงๆ นกแสกเนี่ยนะ คนโบราณเขาถือมาก ถ้ามันมาร้องบนหลังคาบ้านหลังไหนแล้วก็ภายใน3 วันหรือ7 วันจะต้องมีคนบ้านนั้นตาย ฮะ แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ก็เมื่อเดือนก่อนน่ะ ที่จังหวัดอยุธยามีนกแสกร้องพร้อมๆกันดังลั่นหมู่บ้าน เดือนนั้นน่ะในหมู่บ้านมีคนตายติดต่อกันตั้ง6 คนแน่ หา น่ากลัวจัง นกแสกหรือนกแฝกหรือนกเค้าหน้าลิง เป็นนกเค้าแมวชนิดหนึ่ง ออกหากินในเวลากลางคืน กินหนูและสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร มักพบในถิ่นใกล้กับชุมชนของมนุษย์ อาศัยอยู่ตามสิ่งก่อสร้างที่มีความสงบ เช่น ในวัดวาต่างๆ หรือบ้านร้าง ซอกมุมตึกหรือโพรงไม้ ตามความเชื่อของคนไทยเชื่อว่า หากนกแสกบินข้ามหลังคาบ้านหรือไปเกาะที่หลังคาบ้านใครหรือส่งเสียงร้องด้วยจะทำให้บ้านหลังนั้นมีคนเสียชีวิตในเวลาไม่นานต่อจากนั้นและยังมีความเชื่อว่านกแสกเป็นพาหนะของพญายมเทพแห่งความตายที่จะพาวิญญาณของคนตายไปสู่ยมโลก คล้ายๆความเชื่อที่ต่างประเทศเลย คล้ายยังไงหรอ ในความเชื่อของชาวอังกฤษเชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความมืดที่เกี่ยวพันกับความตายโดยเชื่อว่าหากมีนกแสกบินเข้ามาในห้องคนป่วยผู้นั้นจะเสียชีวิตในไม่ช้า ฮะ นกแสกบินเข้าบ้านฮะท่านพ่อ ท่านพ่อ โอ้ยยังพ่อยังไม่ตายแค่ป่วยเฉยๆ และคนอังกฤษยังใช้นกแสกในการทำนายสภาพอากาศถ้านกแสกร้องเสียงแหลมแปลว่าอากาศกำลังจะหนาวลงหรือพายุกำลังจะมา โอ้ฟังเสียงนี่สิพายุน่าจะมาในไม่ช้าไปเด็กๆเข้าบ้าน แต่ท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะจ๊ะพ่อหนูอยากเล่นหิมะต่ออ่ะ ก็นกแสกมันร้องเสียงแหลมขนาดนี้เดี๋ยวพายุจะต้องมาไม่มีพลาดหรอก ในประเทศอินเดียนกแสกเป็นพาหนะของพระนางลักษมีเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญาโชคลาภและการเกษตรนกแสกจึงช่วยกินหนูในท้องนาให้เกษตรกร โอ้ปีนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากไม่มีหนูมารบกวนไร่ อีนี่ต้องขอบคุณนกแสกที่ช่วยดูแลไร่นาให้พวกเรา ประเทศโมร็อกโกเชื่อว่านกแสกเป็นตาทิพย์ของเหล่าปีศาจ นกแสกมาเข้าบ้านนะลูกเดี๋ยวพวกปีศาจมันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ แถบคาบสมุทรไอบีเรียคือทางตะวันตกเฉียงใต้ของยุโรปเชื่อว่านกแสกจะมาแอบกินน้ำมันตะเกียงที่อยู่ในโบสถ์เพื่อปล่อยให้เหล่าเซนต์หรือนักบุญอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ด้วยวิธีโผล่ขึ้นไปชนตะเกียงให้น้ำมันไหลออกหมดพวกเขาเชื่อว่านกแสกเกลียดแสงไฟเช่นเดียวกันกับพวกวิญญาณชั่วร้ายและเชื่อว่าคนที่ได้ยินเสียงนกแสกร้องหลายๆคืนต่อกันจะเสียชีวิตในเวลาไม่ช้า ฮะนกแสกมันแอบกินน้ำมันตะเกียงจนหมดละพวกปีศาจรังควานเราอยู่ได้ เราจะต้องหาวิธีกำจัดมัน ในแอฟริกาเชื่อว่านกแสกเป็นลูกสมุนของพ่อมดร้ายที่ส่งนกแสกให้มาฆ่าคน
อ้ายสมุนพ่อมดมันมาแล้วโอ้ยเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วพวกเรา
และเชื่อว่าพวกปีศาจส่งนกแสกมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งภัยพิบัติ
อาทิตย์นี้จะต้องเจออะไรอีกเนี่ยอาทิตย์ก่อนก็น้ำท่วมไปทีละมาอีกแล้วเหรอเจ้านกแสก
ในอาร์เจนตินาเชื่อว่านกแสกเป็นน้องสาวของพญามาร
น้องสาวของพญามารมันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่นอน น่ากลัวจัง
ในซิซิลีเชื่อว่านกแสกเป็นสัญลักษณ์ของความตายและความเจ็บป่วย ฮะจะต้องมีคนเจ็บคนตายอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย แต่ในประเทศกรีกมันเป็นตัวแทนของเทพีอาเทนา เทพีแห่งภูมิปัญญาปัจจุบันยังคงปรากฏเป็นสัญลักษณ์บนเหรียญของประเทศกรีก หูมีแต่ความเชื่อร้ายๆทั้งนั้นเลย ก็ยังดีที่ในประเทศกรีกเขาไม่รังเกียจพวกมันเนอะ แต่ฉันเคยได้ยินมาว่าที่สวนปาล์มในจังหวัดชุมพรน่ะเขาเลี้ยงนกแสกไว้ในสวนล่ะ อ๋อเขาเลี้ยงทำไมเหรอ ก็นกแสกอ่ะจับหนูเก่งมากเขาก็เลี้ยงไว้ในสวนปาล์มให้มันกำจัดหนูที่เป็นศัตรูตัวฉกาจยังไงล่ะ เฮ้ยฉลาดนะ ใช่และได้ข่าวว่าสวนกาแฟที่เชียงใหม่เขาก็ใช้วิธีนี้ด้วยล่ะแล้วก็ที่ต่างประเทศน่ะเยอะแยะไปหมดเลยอ่านเจอในเว็บไซต์อ่ะ
โอ้ยพวกคนรุ่นใหม่น่ะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนกแสกน่ะมันเป็นนกผี เลี้ยงเอาไว้อ่ะมีแต่อาถรรพ์ที่ชั่วร้าย โอ้ ป้าเองก็คิดมากลุงเห็นมันร้องมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ลุงยังเด็กละก็ปกติดีนกแสกสมัยโบราณน่ะมันเยอะมากถ้าร้องแล้วคนตายคนคงจะตายกันหมดโลกแล้วล่ะเพราะมันก็ต้องร้องทุกๆวันน่ะใช่ไหมล่ะ
ก็จริงเนาะ ชาวบ้านน่ะหวาดกลัวมันมากพากันขับไล่แล้วก็ฆ่ามันจนตอนเนี้ยหาดูยากไม่รู้ใกล้สูญพันธุ์กันหรือยังแถมการฆ่ามันก็ยังเป็นบาปอีกด้วยสัตว์ที่ไม่รู้อิโนอิเนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่กลับต้องมาตายอย่างไร้ค่าลุงว่ามันไม่ค่อยดีนะอย่างนี้นะ
โอ้ยฉันก็ไม่ได้ฆ่ามันนะฉันแค่ไล่มันเฉยๆ
อ้าวเด็กๆไปนอนกันได้ละพรุ่งนี้จะไปออกเที่ยวกันไม่ใช่เหรอ ค่ะคุณลุง ไปไปไปรีบขึ้นนอนเมาจนดึกเลยพวกเรา
นั่นสิน้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบเลย
หน้าหนาวปีเนี่ยหนาวดีเนาะ ใช่ อากาศเย็นสบายจริงๆ โอ้ยนกแสกมาอีกแล้ว
ทำไมเสียงร้องมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ โอ้ยกลัว
อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ